พี่แอดมินชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ถ้าเลือกเกิดชาติหน้าได้ขอเกิดเป็นอะไร พี่เป็นติ่งวงอะไร แอดมินมีแฟนหรือยังนะคะ โอ้โห เป็นคำถามที่ แทงใจแอดมินมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับsubscriber นะครับ ทุกท่านที่ได้ติดตามช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ จากทางประเทศลาวนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่ฮักที่แพงนะครับ ช่องของเฮาที่ได้เข้ามาคุยสนทนากันอยู่ตลอดสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นมาเพื่อฉลอง 600,000 subscribe นะครับ แอดมินก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ อยากบอกตรงๆเลยว่าแอดมินดีใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ทำตามสัญญานะครับที่แอดมินนะครับได้เคยโพสต์ขึ้นไปบนหน้าไทม์ไลน์นะครับของ YouTube Channel บอกว่า ถ้าหากว่ามีผู้ติดตามนะครับครบ 600,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับแอดมินจะมาทำคลิปนะครับ Q&A ซึ่งวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่แอดมินได้ออกมาพูดโดยที่แบบปกติก็โพสต์แต่รูปนะครับ ถ้าแอดมินไม่น่ารักนะครับ เท่าที่ทุกคนคิดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็จะมาทำคลิป Q&A นะครับ ซึ่งมีทั้งพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ได้ตั้งคำถามกับแอดมินมานะครับ แอดมินได้นำคำถามนะครับ มาจัดทำคลิปเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้ฟังแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงการเล่าการตอบของแอดมินจริงๆเลยนะครับผม คำถามก็มีอยู่ทั้งหมด 64 คำถาม แต่ว่าแอดมินจะขออนุญาตนะครับ คัดคำถามที่คิดว่าก็เป็นคำถามที่หลายๆคนคงอยากจะทราบนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่แอดมินชอบนะครับ มาตอบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับแอดมินก่อนนะครับ เพื่อที่แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปพบกับ Q&A กันเลย ไปเลย ครับผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนมุมนะครับ จาก มุมแนวนอนเนาะมาเป็นมุมแนวตั้งนะครับ สำหรับ คำถามแรกนะครับ จากมิสเตอร์บีมนนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ได้ถามมาว่า พี่บอลรู้สึกยังไงกับการโดนหยอกครับ โดนหยอกในที่นี้หมายถึงแบบว่า แฟนๆหรือว่ามีคนที่กดติดตามเรามาแบบมาหยอกมาแบบ แซวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ โดนหยอกนี้รู้สึกโอเคนะครับ หยอกแอดมินได้แอดมินไม่ซีเรียสนะครับผมเพราะว่าถือว่าคนที่เขามาหยอกล้อหรือว่าคนที่เขามาคอมเมนต์เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่เขาติดตามแล้วก็เขารู้สึกชื่นชอบ แล้วก็เป็นเพื่อนๆพี่น้องกับของเราเองโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆในช่องเราหยอกได้นะครับไม่ซีเรียสนะครับผม คำถามต่อไปนะครับ จากคุณพิมพานะครับ ถามว่า ถ้าเราเป็นพญานาคจะมีอะไรบอกเป็นพิเศษคะแอดมิน ถ้าหลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของพวกเรามาตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าแอดมินเคยทำคลิปที่เกี่ยวกับว่าใครที่เป็นพญานาคหนีมาเกิดนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเชื้อสายหรือว่าลูกหลานของพญานาคถ้าหากอยากจะทราบนะครับสามารถค้นหาในช่องของแอดมินได้เลยนะครับโอเค คำถามต่อไป โอ้โหมีคนมาคอมเมนต์ด้วยว่า เลื่อนลงไปอ่านคุณไม่ตอบอะไรเลยนะครับจากพี่กฤษณพัฒน์นะครับอันนี้ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับตอนที่แอดมินโพสต์คำถามเนี่ยก็คือบอกประมาณว่าแบบแอดมินต้องการที่จะโพสต์เพื่อที่ให้ผู้คนมาถามให้หมดก่อนแล้วทีนี้แอดมินก็จะมาตอบทีเดียวโดยตั้งใจจะมาทำคลิปก็คือตอนที่ครบ 600,000 Subscribe นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มาตอบแล้วนะครับขออภัยด้วยครับผม คำถามต่อไปนะครับ พี่อายุเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะนะครับจากคุณณัฐดนัยดีเลิศนะครับผม ตอนนี้นะครับแอดมินก็อายุ32ปีแล้วนะครับ แก่แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ จากคุณ บัมเบอร์บีนะครับ แอดมินมี IG หรือ Facebook ไหมครับจะคอยติดตามอีกช่องทางนะครับผม Facebook หรือว่า IG ของแอดมินอ่ะมีนะครับผมแล้วก็ที่จริงอ่ะถ้าใครแบบอยากต้องการที่จะแอดไปนี่ก็คือ ถ้าสังเกตก็คือง่ายมากเลยนะครับมีคนแอดไปแล้วด้วยที่เป็นคนผู้ติดตามจากช่องเรานี่แหละแต่ Facebook ของแอดมินตอนนี้เพื่อนเต็มนะครับบางทีแบบมีคนแอดไปแล้วก็แอดมินไม่ได้รับแอดนะครับทีนี้ก็อาจจะทำให้บางคนเข้าใจว่าแบบ หยิ่งหรือเปล่าไม่อยากคุยหรือเปล่าเนี่ยที่จริงไม่ใช่นะครับเพราะแอดมินทำงานเยอะแล้วก็ตอนนี้ยอดเพื่อนมันเต็มถ้าแบบสมมติว่าแอดไปก็อาจจะได้กดติดตามไปก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไป หน้าตาดีมากเสียงก็เพราะอายุเท่าไหร่จ๊ะจากแม่เจฟปัณกรโลนันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอายุ32ปีแล้วส่วนหน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าส่วนเสียงก็ขอบคุณมากนะครับที่ชื่นชมครับผม แอดมินจะขออนุญาตอ่านแต่คำถามนะครับ พี่เป็นติ่งวงอะไรนะครับจากน้องแป้งนะครับผมก็อยากจะบอกว่าแอดมินนะครับเป็นติ่งวง Blackpink นะครับชอบลิซ่ามากๆเลยนะครับฟังทุกเพลงนะครับของ Blackpink นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้แอดมินก็มีวงที่แอดมินชอบอยู่นะครับเป็น2PM แล้วก็ Super Junior ที่แอดมินค่อนข้างชอบนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เขาก็ไม่ค่อยทำเพลงกันแล้วแอดมินก็เลยมาชอบ Blackpink เพราะว่ามีลิซ่าซึ่งเป็นคนไทยหนึ่งเดียวในนั้นเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ ต่อไปโอ้มีคนถามเรื่องอายุเยอะมากก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่เป็นคำตอบไปแล้วนะครับ คำถามต่อไปนะครับ พี่คะ ไปรู้เรื่องพญานาคมาจากไหนคะ ขอพญาครุฑบ้างนะคะจากคุณค่ะใจดีนะครับผม เรื่องพญานาคแอดมินไปรู้จากไหนแอดมินเป็นคนที่แบบชอบอ่านเรื่องราวอะไรพวกลี้ลับเนี่ยนานแล้วนะครับซึ่งตั้งแต่สมัยที่แอดมินอายุน้อยๆอายุอยู่ที่ประมาณแบบป.1 ป.2 เงี้ยอยู่ที่บ้านก็จะมีหนังสือเยอะมากเป็นหนังสือของคุณตานะครับซึ่งแอดมินก็อ่านจากหนังสือของคุณตาแล้วก็ พอเริ่มเรียนอะไรเงี้ยแอดมินก็ชอบที่จะซื้อหนังสือเหล่านี้มาอ่านซึ่งหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคที่แอดมินเอานำมาทำให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย ไม่ได้มโนหรือว่าแอดมินไม่ได้แบบคิดว่าแบบมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเอามาหลอกทุกคนนะครับแต่ว่าได้จากการที่แอดมินอ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็เอามาสรุปเป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นคำพูดของตัวเองมาเรียบเรียงเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ยกตัวอย่างหนังสือนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมดเลยที่แอดมินมีนะครับผม อันนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ นี่ อันนี้ก็กับพวกเมืองลับแลต่างๆที่แอดมินชอบอ่านแอดมินก็จะซื้ออันนี้เป็นหนังสือทั้งหมดส่วนหนึ่งที่แอดมินมีแล้วก็ที่ได้นำมาทำคลิปนะครับให้กับทุกคนนะครับก็มีประมาณ20กว่าเล่มนะครับซึ่งอยากจะบอกเลยว่าคลิปของช่องเราไม่ใช่คลิปที่มโนอย่างแน่นอนแต่ว่าเป็นคลิปที่มาจากความเชื่อแล้วก็มาจากความรู้จริงๆนะครับ ต่อไปนะครับคุณพวงเพชรจิตนอกถามว่า แอดมินมีแฟนหรือยังนะคะโอ้โหเป็นคำถามที่ แทงใจแอดมินมากครับ แอดมินไม่มีแฟนนะครับ ไม่รู้ทำไมไม่มีแฟนเหมือนกันอาจจะแบบหน้าตาไม่ถูกใจหรือว่าอะไรเงี้ยแอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีแฟนนะครับผม คำถามต่อไป คุณบูจินนะครับ ก็ถามว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรนะครับ แอดมินนะครับอยู่จังหวัดสกลนครนะครับผมแต่ว่าแอดมินเนี่ยเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาแบบ10ปีแล้วละมั้งประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้แอดมินก็เลยเป็นแบบที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนเป็นจังหวัดบ้านเกิดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับคำถามจากคุณคนบ้าที่ไม่ได้บ้านะครับถามว่า พี่สนใจพญานาคตั้งแต่อายุกี่ปีครับ ตั้งแต่แอดมินอายุประมาณ 8-9 ขวบเนี่ยแอดมินก็รู้สึกว่าแอดมินชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ชอบเรื่องราวของพญานาคเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวผีแล้วก็เรื่องราวพญาครุฑอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะพยายามหาหนังสือนะครับมาอ่านนะครับทำให้เราเนี่ยอยากนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาถ่ายทอดนะครับให้กับคนอื่นได้ฟังนะครับได้ชมเหมือนกับที่เราชอบอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับผมมาสู่คำถามต่อไปกันเลย เดี๋ยวนะแอดมินซูมก่อนนะครับ จากพี่ปราณีสมวงศ์นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามหรือเปล่าแต่ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นความในใจมากกว่านะครับบอกว่า คอยสิเบิดหนี้ชาตินี้คือมาหลายคักแท้ล่ะเอ้ย อยากจะขออวยพรนะครับให้พี่ปราณีนะครับ มีเงินมีทองเยอะๆนะครับ แล้วก็สามารถเก็บเงินทองในการใช้หนี้นะครับ ให้หนี้หมดได้นะครับแอดมินเชื่อว่าความขยันของคนเราเนี่ยจะสามารถทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรค หรือว่าสามารถทำให้เรามีความสุขได้ แล้วก็สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ ซึ่งแอดมินเองก็มีฐานะยากจนแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับจากความขยันของเรานะครับ มันก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่ปราณีสมวงศ์ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็หมดหนี้เร็วๆนะครับ คุณ อิกวี่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า IKWY นะครับผมบอกว่าอธิบายได้ไหมว่างานที่คุณทำคืออะไรนะครับ ซึ่งคำถามนี้นะครับน่าจะมาจากตอนที่แอดมินลงคลิปนาคี3ภาค1แล้วนาคี3ตอนที่1แล้วทีนี้มันก็เว้นระยะเวลานานไปพอสมควรแล้วนี้แอดมินก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะมาทำตอนที่2ให้แต่ว่าตอนนี้ช่วยรอก่อนได้ไหมขอเคลียร์งานก่อนก็เลยแบบจะมีหลายๆท่านนะครับที่แบบแสดงความคิดเห็นเข้ามาแบบงานอะไรแบบเมื่อไหร่จะลงทำไมนานจังงานที่แอดมินทำเนี่ยมันก็เป็นงานประจำนะครับมันเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับการดูแลคนอื่นแอดมินก็มีภาระงานค่อนข้างเยอะตอนนั้นแล้วก็แอดมินก็จะมีงานอีกก็คือแอดมินรับงานพิธีกรอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีงานพิธีกรเมื่อกี้นี้คือแอดมินไปเคลียร์งานซึ่งก็ไม่ค่อยว่างก็เลยทำให้แบบขาดช่วงในการลงคลิปไปประมาณ3เดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับที่ถามมาเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อน อีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับของเราเลยนะครับเป็นพี่ที่เป็นแฟนคลับของเราแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินตลอดแอดมินจำได้นะครับ จากคุณก็คนไงแล้วไงนะครับผมบอกว่าคิดถึงแอดมินนะคะคำถามไม่มีมีแต่ความห่วงใยให้แอดมินค่ะดูแลตัวเองดีๆนะคะจาก USA ค่ะนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับที่ได้ติดตามช่องของเราแล้วก็มาให้กำลังใจแอดมินตลอดนะครับแล้วก็รับชมคลิปของแอดมินเกือบทุกคลิปเลยนะครับยังไงก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆเช่นกันแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ติดตามช่องของแอดมินไปนานๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ คุณดิสเพลย์นะครับอันนี้ก็ ไม่เป็นคำถามแต่ว่าเป็นแบบจะเป็นคำชื่นชมนะครับบอกว่า เสียงม่วนมักฟังช่องนี้จ้าบ่ถามหยังดอกไม่แน่ใจว่าเป็นคนอีสานหรือว่าเป็นพี่น้องจากฝั่งลาวนะครับแต่ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผมอย่าลืมติดตามแอดมินแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเลยนะครับผมจากคุณณัฐพลชัยโมนะครับถามว่าพี่แอดมินชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะนะครับผม สำหรับแอดมินนะครับแอดมินสามารถชอบทุกคนที่ดีกับแอดมินได้หมดเลยนะครับแอดมินไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายนะครับขอแค่เขาดีกับเราแค่นี้แอดมินก็โอเคแล้วครับ โอ้อันนี้แอดมินอ่านไปแล้ว อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร มีแฟนหรือยังนะครับ จากคุณสุภกรนะครับผม อายุเท่าไหร่ 32 ปีนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อบอลนะครับผม แล้วก็มีแฟนหรือยัง ยังนะครับ ตรงๆเลย พอดีมีคนถามเยอะ เดี๋ยวแอดมินก็ขอคัดคำถามที่แอดมินตอบง่ายๆหน่อยนะครับ คำถามต่อไปเลยนะครับ ถามว่าจากคุณฟุกนี่นะครับ ถามว่า Q&A นะคะ แอดมินชอบพญานาคตระกูลอะไรนะครับ แอดมินชอบพญานาคนะครับ ตระกูลสีเขียวนะครับ พญานาคมีสีตระกูลใช่ไหมครับ สีทอง สีเขียว สีรุ้ง แล้วก็สีดำ แต่ละคนก็คงจะมีพญานาคในตระกูลที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราชื่นชอบพญานาคแต่ละตระกูลเนี่ย ขอให้มันเป็นความชอบจริงๆของเรานะครับ มันสามารถที่จะบ่งบอกลักษณะนิสัยของเราได้เลยนะ บ่งบอกได้ยังไงนะครับผม ถ้าหากว่าย้อนไทม์ไลน์ดูที่แอดมินเคยโพสต์พญานาคสี่ตระกูลนะ จะบอกได้ถึงลักษณะนิสัยของเรา บอกได้ถึงภาวะสุขภาพของเรานะครับผม ซึ่งทำไมแอดมินถึงชอบพญานาคตระกูลสีเขียว เพราะว่าแอดมินรู้สึกว่าเป็นตระกูลที่เข้าถึงง่าย แล้วก็เป็นตระกูลที่เราพบเจอได้บ่อย แล้วก็เป็นตระกูลที่ใจดี เป็นตระกูลที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ พญานาคตระกูลสีเขียวเนี่ยเป็นพญานาคที่อาศัยอยู่ที่นครบาดาล สามารถเชื่อมต่อกับโลกมนุษย์ได้ง่าย พญานาคตระกูลนี้จึงพบได้บ่อยที่สุด แล้วก็เป็นพญานาคที่ใจดีที่สุดนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างก็คือพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยที่อยู่วังคำชะโนดเนี่ยคือแอดมินก็ไปประมาณปีละ 3-4 ครั้งเลยนะครับ เพื่อที่จะไปสักการะท่านนะครับผม แล้วคุณล่ะชอบพญานาคตระกูลอะไร ตอบแอดมินมาใต้คลิปด้วยนะครับ ต่อไป คุณแก้วมณีนาคีนะครับ ถามว่าน้องเชื่อไหมคะว่าคำแก้วเจ้าแม่นาคีเนี่ยกลับชาติมาเกิดเป็นไปได้ไหมนะครับ อันนี้คือแอดมินตอบเลยนะครับว่า <laughs> แอดมินไม่ทราบจริงๆ แต่ในละครเรื่องนาคีเนี่ยก็เป็นละครที่ผู้เขียนเขาเขียนขึ้นโดยที่เชื่อมโยงเอาชื่อตัวละครเนี่ยมาเชื่อมโยงกับตำนานที่เราเชื่อนะครับแอดมินไม่แน่ใจหรอกว่าคำแก้วเนี่ยจะสามารถกลับชาติมาเกิดได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าแอดมินเนี่ยชอบคำแก้วมากๆนะครับ แล้วก็ต้องเป็นคำแก้วที่เป็นแต้วด้วยนะครับ แอดมินจะกลับมาทำคลิปอีกกี่วันครับ อยากดูแล้วนะครับ จากคุณ PABOSS จากคุณพาบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แอดมินได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ลงคลิปไปแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะครับ อยากจะรับชมคลิปอะไรอีกนะครับ ก็สามารถบอกแอดมินได้ แอดมินจะทำคลิปที่เป็นคลิปที่มีคน request มาสลับกับคลิปที่เป็นนิทาน หรือว่าเป็นเรื่องเล่าของนาคี3จะทำสลับกันไปเพื่อจะได้ให้คนอื่นที่ติดตามเนี่ยไม่เบื่อด้วยไม่ใช่แค่คนที่รอติดตามนิทานของแอดมินอย่างเดียวนะครับ ถึงไหนหรอ จากคุณปัญญานะครับ ถามว่า ทำไมพี่ถึงชอบเรื่องราวของพญานาคแล้วก็พี่เคยฝันเห็นพญานาคไหมคะนะครับผม แอดมินชอบเรื่องราวของพญานาคเพราะว่าแอดมินเป็นคนชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์แล้วก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้เหมือนที่แอดมินเคยบอกไปนะครับ คุณยายแล้วก็คุณตาก็จะเป็นคนที่ชอบเรื่องราวแบบนี้แอดมินก็เลยชอบไปด้วย แล้วพี่เคยฝันเห็นพญานาคไหมคะ บ่อยมากนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเราแบบทำคลิปบ่อยแล้วเราแบบเหมือนเราหมกมุ่นหรือเปล่าแต่แอดมินฝันเห็นพญานาคบ่อยมากแล้วตระกูลที่แอดมินฝันเห็นบ่อยที่สุดก็คือพญานาคตระกูลสีดำนะครับ คำถามต่อไปนะครับขออนุญาตกลับมาใส่แว่นนะครับแสบตานิดนึง จากคุณคนไม่จำเป็นนะครับถามว่า แอดมินทำช่องมากี่ปีแล้วจ๊ะนะครับถ้าหากว่าไปดูคนในประวัติช่องของแอดมินเนี่ยแอดมินสมัครช่องนี้ไว้นานแล้วแต่แอดมินไม่เคยได้ทำคลิปลงสักทีนะครับแล้วทีนี้แอดมินก็เริ่มมาทำตอนเดือนพฤศจิกาปี 2017 นะครับก็ถ้าหากว่าถึงพฤศจิกาปีนี้ก็จะครบระยะเวลา3ปีพอดีนะครับตอนนี้ก็คือ2ปีกว่าแล้วที่แอดมินทำคลิปในช่องนี้มานะครับ ต่อไปนะครับ คุณริวบ้านโกสาแสงนะครับถามแอดมินมานะครับมี3คำถามแต่ว่าบางคำถามก็มีคนถามไปแล้วนะครับคำถามแรกพี่ชื่ออะไรครับและพี่โสดไหมอันนี้แอดมินก็ตอบไปแล้วแล้วก็คำถามที่2พี่ชอบกินอะไรนะแอดมินเป็นคนชอบกินผักเพราะว่าสมัยก่อนที่เราแบบ เป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ยเราก็จะชอบกินผักกันนะครับแล้วก็ผลไม้ที่แอดมินชอบกินนะครับก็จะเป็นมังคุดนะครับผมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือทุเรียนนะครับใครที่คิดถึงแอดมินใครมีสวนทุเรียนส่งมาให้แอดมินกินด้วย Q&A ทำไมแอดมินถึงเลือกทำคลิปเกี่ยวกับพญานาคนะครับจากคุณหงแดงนะครับ ทำไมถึงเลือกทำคลิปเกี่ยวกับพญานาคเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยละครนาคีเนี่ยดังมากแล้วทีนี้ก็ชอบละครนาคีมากแอดมินก็เลยคิดว่าแบบ เอาเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยมาทำให้ทุกคนได้ฟังและให้ทุกคนได้ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้อีกมุมนึงนะครับที่ไม่ใช่แค่ในละครแต่ว่าเป็นมุมนึงที่เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เขาเล่าต่อกันมานะครับทำให้แอดมินเลือกทำคลิปเกี่ยวกับพญานาคซึ่งเป็นคลิปที่มีจำนวนมากๆเลยนะครับในช่องของเรานะครับ ต่อไปนะครับ จากคุณไอเดียบีบีนะครับน่าจะเป็นผู้ชมที่มาจากประเทศลาวนะครับถามว่าพี่หนูขอถามหน่อยนะคะถ้าเลือกเกิดชาติหน้าได้ขอเกิดเป็นอะไรตอบด้วยนะคะคำนี้อยากรู้มากเลยนะครับ ถ้าแอดมินเลือกเกิดชาติหน้าได้นะครับแอดมินก็อยากจะขอเกิดเป็นคนเหมือนกับชาตินี้นะครับเพราะแอดมินคิดว่าการที่เราเกิดเป็นคนเนี่ยมันทำให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่มีข้อจำกัดนะครับสมมติว่าเราไปเกิดเป็นสัตว์หรือว่าเราไปเกิดเป็นเทพหรือว่าเราไปเกิดเป็นอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดของเขาแต่ว่ามนุษย์สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างสามารถที่จะทำในสิ่งที่ชอบได้สามารถทำในสิ่งที่ไม่ชอบได้แล้วก็ วิวัฒนาการในโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นไปอยู่ตลอดเวลามันมีสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เราเนี่ยได้เลือกเรียนรู้แล้วก็เลือกใช้อยู่ตลอดเวลานะครับแอดมินก็เลยอยากเกิดเป็นมนุษย์นะครับ คุณวินนี่ โอ้อันนี้แอดมินหาข้อมูลเรื่องพญานาคมาจากไหนมาลงคลิปคะนะครับ ก็ได้จากการอ่านการฟังนะครับ บางทีแอดมินไปเที่ยวแล้วสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีจดบันทึกเรื่องราวแอดมินก็จดมานะครับ แล้วก็มีหนังสือเหมือนที่แอดมินเคยให้ดูนะครับ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคนะครับ ก็มีประมาณ 20 กว่าเล่มนะครับ ที่แอดมินอ่านแล้วก็นำมาเรียบเรียงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ คุณจิรพัฒน์จันอินแอดมินหล่อนะเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่พอเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจว่าแอดมินไม่หล่อเลย <laughs> ต่อไป คุณทศพรจันทนพันธ์นะครับ ถามว่า พญานาคหน้าตาแบบไหนคือเป็นพญานาคที่เหมือนตัวจริงครับนะครับ อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าความเชื่อในเรื่องราวของพญานาคเนี่ยเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็เรารับเรื่องราวนี้มาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ มันทำให้พญานาคเนี่ยมีหน้าตาหลายแบบตามแล้วแต่แต่ละศาสนาหรือแต่ละความเชื่อได้จินตนาการไป แต่ถ้ามาถามแอดมินนะครับ แอดมินคิดว่าพญานาคที่อยู่ตามวัดเนี่ยอาจจะเป็นหน้าตาที่ดูโอเวอร์เกินไป เพราะว่า คือเขาสวยเกินไปแล้วก็แบบมีความวิจิตรเกินไป ถ้าแอดมินเชื่อแอดมินคิดว่าพญานาคน่าจะหน้าตาคล้ายๆกับ หนังนาคี2ที่เขาทำพญานาคออกมา เพราะว่าพญานาคเป็นงูใหญ่ชนิดหนึ่งที่เป็นเจ้าแห่งงูทั้งปวง เพราะฉะนั้นลักษณะก็น่าจะเป็นประมาณนั้น ผิวหรือว่าเกล็ดหรือว่าแววตาหรือว่าแบบ การแบบเลื้อยอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นประมาณนั้น ซึ่งแอดมินคิดว่านาคี2ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ต่อไป คุณกรวรรณโสภานะครับ ถามว่า ทำไมไม่มีแฟนใครเห็นด้วยอ้าว แอดมินไม่แน่ใจว่าทำไมแอดมินไม่มีแฟนแต่ว่า แอดมินเป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในด้านความรักนะครับ เพราะว่าแบบพอมีแฟนมาแล้วก็ส่วนมากก็อยู่กันได้ไม่นานอะไรเงี้ยนะครับแอดมินก็เลยไม่มีแฟนมาหลายปีแล้วนะครับ คำถามต่อไปนะครับ จากคุณวราพรณจัตตะนะครับ แอดมินกลัวอะไรมากที่สุดคะนะครับ แอดมินกลัวอะไรมากที่สุดถ้าเป็นสิ่งที่จับต้องได้ล่ะครับ กิ้งกือครับ เพราะว่าแอดมินมีแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีตั้งแต่เด็กนะครับ เกี่ยวกับกิ้งกือนะครับ คือสมัยเด็กๆนี่คือบ้านแอดมินเขาจะทำสวนใช่ไหม แล้วทีนี้แอดมินก็ไปเล่นที่สวนกับคุณยาย แล้วทีนี้เรานั่งเล่นอยู่กิ้งกือมันก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นเท้าแอดมินนะครับทำให้แอดมินกลัวมากแล้วก็แบบรู้สึกขยะแขยงมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ถ้าถามถึงสิ่งที่มันมองไม่เห็น หรือว่าถามถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ย แอดมินกลัวอะไรมากที่สุดก็คือแอดมินกลัวการสูญเสียครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่เรารัก สูญเสียเพื่อน สูญเสียด้วยความเข้าใจผิด หรือว่าสูญเสียด้วยการพรากจาก ก็เป็นสิ่งที่แอดมินกลัวเหมือนกันนะครับ คุณอนุรักษ์อินหุ่นนะครับ บอกว่า ทักเฟซไปทำไมไม่ตอบครับนะครับ อันนี้แอดมินก็ขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าแอดมินไม่ค่อยมีเวลาเลย แล้วก็เพื่อนในเฟซของแอดมินก็เต็มนะครับ ตอนนี้รับแอดใครไม่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากถ้าเป็นคนที่เราไม่รู้จัก ถ้าแบบทักเฟซมาอย่างเงี้ยแอดมินก็ไม่ค่อยตอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาในช่อง inbox หลักใช่ไหมครับ มันก็จะคัดแยกข้อความออกไปนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากทักทายคุยกับแอดมินก็สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับ ผ่านไทม์ไลน์ของ YouTube Channel นี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นช่องทางที่แอดมินเล่นบ่อยกว่า Facebook อีกนะครับผมแอดมินอายุเท่าไหร่ทำไมเสียงเข้มและใหญ่จังนะครับคำตอบเรื่องอายุแอดมินก็ตอบไปแล้วนะครับว่าแอดมินอายุ 32 ปีทำไมเสียงเข้มและใหญ่จังแอดมินก็ไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเหมือนเสียงที่พูดตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่นะมันก็เป็นแอดมินยังรู้สึกว่าแบบเสียงแอดมินมันแหลมๆอยู่เลยอ่ะแอดมินอยากให้เสียงใหญ่กว่านี้แต่ว่าพอมันผ่านการบันทึกเสียงนะครับมันอาจจะทำให้เสียงมันดูเข้มแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับแอดมินก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันแต่เสียงแบบนั้นโอเคหรือเปล่านะครับถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคก็สามารถที่จะคอมเมนต์มานะครับแล้วก็เสนอแนะมาได้นะครับอยากให้แอดมินปรับปรุงหรือว่าทำอะไรนะครับก็สามารถที่จะเสนอแนะได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Q&A แรกของแอดมินนะครับเป็น Q&A ที่ฉลองเนื่องในโอกาสครบ 600,000 Subscribe นะครับแล้วก็อยากจะขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่ได้ติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินมาตลอดนะครับผมตั้งแต่ Subscribe แรกมาจนถึง Subscribe ที่ 600,000 นี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็คงจะติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็เอ็นดูแอดมินไปอย่างนี้นะครับตลอดนะครับผม Q&A เป็นยังไงบ้างก็ทุกท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้แอดมินได้สามารถปรับปรุงแล้วก็ถ้าใครมีคำถามสามารถถามได้และแอดมินก็จะมาตอบให้เรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามแอดมินนะครับเพื่อที่ท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าหากต้องการให้แอดมินทำ Q&A ต่อนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นลงไปได้เลยแอดมินอ่านตลอดแล้วก็จะกดหัวใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ